การลงทะเบียนเรียนเกินหน่วยกิตที่กำหนด เอกสารประกอบการดำเนินการลงทะเบียนเรียนเกินหน่วยกิตที่กำหนด ประกอบด้วยคำร้องทั่วไป เค ยู สาม ตารางเรียนที่ไม่มีรายวิชาเวลาเรียนทับซ้อนกัน และตารางสอบ การดำเนินการยื่นเอกสาร นิสิตกรอกข้อมูลลงใบคำร้องทั่วไป และแนบเอกสารประกอบการยื่นคำร้อง ขั้นตอนที่หนึ่ง นิสิตยื่นคำร้องเสนออาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อพิจารณาลงนาม ขั้นตอนที่สอง นิสิตนำคำร้องที่อาจารย์ที่ปรึกษาลงนาม ไปยื่นเสนอหัวหน้าภาควิชาผ่านทางภาควิชา ขั้นตอนที่สาม เมื่อหัวหน้าภาควิชานิสิตลงนามเรียบร้อยแล้ว ให้นิสิตนำคำร้องยื่นเสนอคณบดีผ่านงานบริการการศึกษา ขั้นตอนที่สี่ นิสิตนำคำร้องที่ได้รับการพิจารณาอนุมัติแล้ว เสนอต่อสำนักบริหารการศึกษา เสร็จสิ้นการดำเนินการยื่นเอกสาร